สวัสดีครับ สวัสดี เช้าวันอังคารครับ วันที่สาม เดือนพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกสามครับ กับเกษตรฤทธิ์ครับ กลับมาพ้อกันครั้งนี้ก็ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งเนื้อหาสาระก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับคลิปใหม่ๆที่ผมสิลงให้เบิ่งเนาะ ก็คลิปนี้ก็ตามฤดูกาลครับ ปลูกอ้อย เดือนตุลาพฤศจิกาเนาะ ในช่วงเวลาปลูกอ้อย ช่วงเวลาเก็บเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะสำหรับไผเฮ็ดนาก็ดี ก็คลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดอ้อยครับ สูตรเกษตรฤทธิ์ประหยัดต้นทุน กว่าหมู่ครับ รับประกันเลยท่านไปเข้ามาติดตามในการเฮ็ดเนาะ การเฮ็ดอ้อยเฮ็ดหยังปลูกอ้อยครับ เป็นหยังคือว่า ประหยัดกว่าหมู่เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งขั้นตอนครับ กันไผได้เข้ามาเบิ่งแล้วสนใจในการเฮ็ด อยากอยาก เบิ่งนะครับ อยาก อยากท้าพิสูจน์นำกันก็ให้เข้ามาติดตามครับมาเบิ่งคลิปมาติดตามการเฮ็ดของผมเนาะ ซึ่งมันก็สิแตกต่างไปจาก <coughs> เกษตรกร ทั่วไปหลายๆท่านนะครับ ที่ที่ เฮ็ดอ้อย ซึ่ง จุดประเด็นหลักของผมที่เฮ็ด ก็คือพยายามลดต้นทุนนะครับ อันดับแรกเลยบ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็อย่าเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำเฮ็ด มันเฮ็ดอ้อยนะครับ สิมาบอกวิธีการ ลดต้นทุนอีกอีกเทคนิคหนึ่ง ในการ ลงทุนนะครับ มันมันมีผลครับ การลงทุน เราลดต้นทุนได้หลายผลผลิตเราเท่าหมู่ มันก็เป็นผลดีครับ ก็ เบิ่งคร่าวๆก่อนครับ สิพามาเบิ่งการปลูกเนาะ อันดับแรกในการประหยัด การประหยัดเนาะการลดเนาะก็คือการปลูกปลูกระยะที่ที่ถือว่าห่างครับ ถือว่าห่างอยู่ผู้ใดมาเห็นก็ถือว่าเขาเจ้าก็ว่าห่าง บ่เป็นหยังครับ มันเป็น <coughs> การคำนวณนะครับ ของไผของมันเฮาเฮาเฮาเว้าบ่ได้ดอกเฮาเว้ากันบ่ได้ตัวนี้มันก็เป็นการคำนวณของผมเอง ซึ่งระยะปลูกนี่ ก็ มองด้วยสายตาเนาะถ้าเห็นนะครับ ก็สิห่างแหน่ สิห่างอยู่ดอกห่างเติบ ไปมามาก็ว่าห่างก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวผมจะมาวัดคร่าวๆให้เบิ่งเนาะระยะรอบ เป็นหยังคือปลูกห่างนะครับ มันมันสิมี ในในในความคิดอยู่ในในในการวางแผนอยู่ครับ การปลูกห่างเนี่ย ซึ่งมันก็สิดีการ <coughs> ลดต้นทุนได้หลายครับ คือล็อกนี่แปลงนี่ก็เนื้อที่ยี่สิบสองไร่นะครับเนื้อที่ยี่สิบสองไร่ ผมวางแผนไว้การใส่ท่อนพันธุ์ผมอยู่ที่แปดร้อยมัดครับ แปดร้อยมัดนะครับฟังดีๆนะครับแปดร้อยมัด ฟังแล้วก็จะอึ้งครับมีมีมีเกษตรกรหลายท่านก็อึ้งอยู่ก็บ่เป็นหยังครับเฮาเฮา เฮาเฮ็ดเพื่อลดต้นทุนแล้วก็มาพิสูจน์มันมันพิสูจน์กันได้ครับ มันเถียงกันเถียงกันไปบ่มีประโยชน์ เดี๋ยวผมจะมาเห็นระยะห่าง ของร่องให้เบิ่ง นี่ครับ นี่ถือท่อนพันนะครับท่อนท่อนท่อนที่มันตกลงฝังดินปลายเสียมเนาะเห็นเสียมบ่ ปลายเสียมเสียมนี่ความยาวของเสียมนี่ครับ เมตรสิบนะครับ เมตรสิบความยาวของของเสียมแต่ว่าขั้นขั้นเบิ่งอย่างซี่ ท่อนพัน ท่อนพันเอาสิได้ประมาณเมตร เมตรห้าสิบเมตรหกสิบครับตัวท่อนพันที่ฝังดินเนาะ สิอยู่ประมาณนี้ ความความกว้างของร่องแต่ว่าปลูกห่างนี่เราอาศัยลูกที่มันสิขึ้นมานำก้นครับลูกที่มันสิแตกออกมานำก้นแล้ว มันสิให้ลูกได้ ได้หลาย แล้วมันก็สิบ่คันเว้าภาษาเรา บ่ฆ่าลูกนะครับ สังเกต เมตร น่าจะเมตรหกสิบได้ครับ ไล่จากท่อนพันตัวริมเนาะ อันนี้หัวร่อง ร่องคู่ตัวนี้มันสิอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้าเซน หัวคู่เนาะ หัวคู่ยี่สิบห้าเซนความห่างของร่อง ร้อยหกสิบตีประมาณนะครับเฉลี่ยร้อยหกสิบ ความห่างความถี่ สังเกตท่อนพันนะครับ ยาวแม่นบ่ครับ เบิ่งเบิ่งไกลๆเห็นบ่อยู่ในรถ ความยาวของท่อนพันธุ์ผม ก็คือการปลูกแบบนี้แหละครับปลูกห่าง มันจะให้ท่อนพันธุ์ที่ยาวและใหญ่ ซึ่งก็ทุกแปลงที่ พี่น้องคนเฮ็ดอ้อยก็สิรู้นะครับปีนี้มันแล้งเนาะ อ้อยมันสิบ่ยาว อ้อยสินั่งครับภาษาบ้านเราคือเขาเอิ้นอ้อยนั่งอ้อยบ่ยาวนะครับ แต่แปลงผมสุแปลงนะครับสิเป็นอ้อยยอดนี่สิยาว แต่ลำใหญ่ หนักครับให้น้ำหนักดี นะครับเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งในการ ประหยัด ต้นทุนแล้วมันให้ตอบโจทย์ผลผลิตของเราได้ได้สูงกว่า ซึ่งตามที่เห็นครับเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ มื้อนี้ก็ บริการเสี่ยโอครับเสี่ยโอคนแถวนี้สิรู้จักอยู่คนเขต บ้านสีแก้วเนาะตำบลสีแก้วตำบลสุขอ สิพอรู้จักนะครับเสี่ยโอ ปลูกงามครับ อ้อยงามเพิ่นนี่ อ้อยงามให้เครดิตครับจะมาเลือกเพิ่นมาปลูกให้ ฝีมือครับ เสี่ยโอนี่สิตรงดีบ่เป๋นะครับรถพยายามคุมรถบ่ให้เป๋ดี คือนิ่งนะครับ การคุมรถคุมหยัง ก็เลยเลือกใช้บริการเพิ่น อันนี้อาจสิมี โค้งแหน่ย้อนสภาพดินเฮาเฮาปรับดินบ่ได้นะครับเพราะว่าเสียดายบ่อยากไล่หน้าดินหนีเพราะว่าเฮาปรับดินได้แล้วนะคันสิไล่ก็ต้องไล่แต่ก่อนปรับพอดีเพิ่นเพิ่นเฮ็ดนะเพิ่นฟ้าว ให้เพิ่นมาลงน้ำอยู่นั่นคันไปไล่หน้าดินดีมันก็ เฮ็ดให้สารอาหารในดินมันไปกองอยู่จุดเดียวนะครับก็เลย ก็เลยบ่บ่ไล่ เรื่องร่องซื่อดีครับ ฝีมือครับการปลูก นี่ เม็ดปุ๋ยลงดีครับ นี่แหละครับ ให้เครดิตเพิ่นอยู่ครับเครดิตเพิ่นปลูก ถ้าสังเกต ปลูกแถวตรงดี สังเกตขี้ดินผมนะครับเศษไม้เศษลำมันเศษหัวมันยังหลายเลยเห็นบ่ มันก็สิตายไปตามสภาพมันนะครับแห้งตายไปเอง ซึ่งตัวนี้มันคืออินทรีย์วัตถุที่ดีครับในการปรับขี้ดิน เฮ็ดให้ดินเฮานี่ ดินโป่งครับบ่แน่นเฮ็ดให้ดินบ่แน่นดินโป่งตลอดนะมันเก็บความชื้นได้สิดีกว่าเฮาที่ บ่มีเศษ ของพวกนี้นะครับมันสิมันสิเก็บความชื้นได้ดีกว่าไอ้ ดินที่ เฮาเก็บเศษลำมันเก็บเศษหยังออกนะ เทคนิคเทคนิคนึงครับในการปรับปรุงดินเนาะไปนำ อีกเทคนิคนึง ก็ตามสภาพที่เห็นครับ ก็อยากให้เกษตรกรเฮ็ดอ้อยเนาะติดตามเบิ่งว่ามันสิได้ ผลแบบแบบที่ผมตั้งไว้บ่ ว่าถ้าผมเฮ็ด ระบบนี้มาก็ มันให้ลำอ้อยที่ใหญ่ครับ แต่มันสิมีข้อเสียอยู่คือคันเราบริหารจัดการหญ้าบ่ได้หญ้ามันสิสิสิ สิเกิด หลายแหน่จักหน่อยนะเพราะว่าความห่างของร่อง จนกว่าอ้อยมันสิคุมได้นะครับมันจั่งสิ สิคุมหญ้าได้แล้วหญ้ามันสิกำจัดหญ้าโดยตัวของมันเองแต่นี่ก็ปลูกใส่รถน้อยนะครับ เอารถน้อยมาคั่วเนาะความคิดเอารถ ขนาด บี เนาะคันคูโบต้าก็ดีใส่เหล็กนะครับ บี ยี่สิบเอ็ด บี ยี่สิบสี่เผื่อเอามาคั่วนะครับ สิง่าย แต่ก็ง่ายต่อ ระบบรถตัดนะครับ คือเราต้องไปตามยุคมัน ช่วงนี้ก็เขาห้ามเผาห้าม ห้ามตัดอ้อยไฟนะครับ เล่นระบบรถตัดเขาก็เลยเฮ็ดใส่รถตัดไปนำนะใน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 โตไปเลย เพื่อตอบโจทย์ ในเรื่อง ยุคสมัยนะครับให้มันทันเขา คันเรามัวแต่เฮ็ดแบบดั้งเดิมมันก็อาจสิ ใช้ค่าใช้จ่ายเรามันหลายมันสูงนะครับ คือเราเฮ็ดตามระบบเขาก็เฮ็ดตามยุคมันก็ มันก็ง่ายครับง่ายต่อการบริหารจัดการ ทิมท้ายครับก่อนที่จะก็ฝากนี่แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคนที่เฮ็ดอ้อยเนาะหรือใครที่สนใจในการเฮ็ดแบบผม การคำนวณทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวพาอีกไปเบิ่งก่อนครับ เบิ่งลักษณะ พันธุ์อ้อยนะครับมันยาวส่ำใด
อยากห่างอยู่เนาะห่างห่างออกอีกเรื่อยเนาะ
เออพอดีละ
ฮะ
เมตรเมตรหกสิบ
พอดี
อืม ไล่ลำอ้อยเด้นี่
เป็นพวก
เออ ยิ้มใส่กล้องนะเฮ้ย ยิ้มใส่กล้องนะ
นี่ครับเลยนะ
<laughs> อย่าส่งตาหวานให้ได้ <laughs> สาว
นะครับปลูกอ้อยครับปลูกอ้อยปลูกอ้อย
แซวนะ เดี๋ยวครับเบิ่งลักษณะ
แล้วไปสวนว่าปลูกอ้อยซอยเลยครับ
ท่อนพันธุ์ <laughs>
เดี๋ยวแม่อะ
ฮะ
จีบสาวแม่ สาวไม่บาทบ่
<laughs>
เออผู้สาวไม่บาทบ่
กับพาเบิ่งท่อนพันธุ์ลักษณะท่อนพันธุ์ การปลูกแบบนี้นะครับปลูกห่างแบบนี้ครับระระบบผมเฮ็ดนี่ ลำอ้อยสิยาว แล้วก็ถือว่า ใหญ่ครับ
ปล่อยก่อนเลยเด้อ
มันคายเขาว่านะมันคาย หัวหน้ายิ้มใส่กล้องนะหัวหน้า ยิ้มใส่กล้องหน่อย เออ
ของรถอ่อยไป ถามเขา
<laughs>
ของก่อนเลย ต้องถามเขาไปแล้ว
เอ๊ะ ครับฝากไว้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผม สำหรับ เทคนิค เลือกครับเลือกเลือก คันไผบ่ทันกล้าเฮ็ดก็ฝากเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามเพราะว่าคลิปผมเฮ็ดผมสิบ่ตัดต่อนะครับ คือถ่ายเป็นช่วงเป็นช่วงไปให้ให้เห็นระบบไปนำกันเลย สิสิบ่เฮ็ดให้ ให้ให้ให้ ให้แล้วนะครับคือเฮ็ดไปทีละขั้นทีละขั้นถ่ายไปทีละขั้นเพราะว่า สิบ่ตัดต่อเพราะว่ามันตัดต่อแล้ว มันสิให้ความรู้บ่ดีปานใดครับ ก็เลยอยากอยากฝากไว้ ดังนั้นก็คันสนใจก็คืออยากให้ กดติดตามไว้ครับกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้เนาะเพื่อเบิ่งคลิปไปเรื่อยๆนะครับตามระดับขั้นตอนไปเรื่อย เดี๋ยวก็ มันสิข้ามช็อตไปนะครับข้ามข้าม สาระไปก็เลยบ่บ่เฮ็ดตัดต่อนะครับเฮ็ดไปตามขั้นตามตอนสุดท้ายนี่ก็ฝากครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ